สวัสดียามบ่ายสองพี่น้องขา ไปพาลูกสาววันนี้ลูกสาวพาไปนวด ติดปากไปส่งสวัสดีค่ะลูกสาว ชีวิตในต่างแดนต้องสู้นะคะ การขับรถได้นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งดีสำหรับตัวเองเนาะ สำหรับลูกสาวนี่ยายจ๋าก็เล่าสู่กันฟังแล้วว่าเข็นขนาดไหนกว่าจะได้นะคะ พอสุดท้ายสบายแล้วยังกระติดปีกให้มันเลยพี่น้องเอ้ยเอาหันมาบ่นอีกแล้ว อ่ะออกไปเรื่องอื่นนะคะเนาะ <coughs> วันนี้นางอยู่บ้านได้ไปส่งแม่ พรุ่งนี้บอกนางเลิกเที่ยง ถ้าทันก็ส่งแม่เข้าโรงพยาบาลตอนบ่ายโมงสี่สิบห้านะคะ
ไม่รู้เที่ยงหรือบ่าย
นาง นางบอกว่าไปดูตารางก่อนแม่ว่างั้น จำผิดจำถูกแต่มาม่าดูตารางเช็คอยู่ในครัวนะคะว่า
อันนั้นน่ะมันตารางของมิวอันนั้นน่ะมันฟิตแต่คือตอนนี้เขาเปลี่ยนไงเปลี่ยนเยอะเพราะว่าป่วยคนป่วยก็ต้อง
อืม อือฮึ อ่า
อินสปิ
เนาะ สาวๆน้องใหม่ยิ่งถ้าอยู่ไกลนะคะ ที่พูดคุยกับยายจ๋าตอนนี้เนาะ อยู่ไกลไม่สะดวกช่วงระหว่างทาง อ่า สำหรับยายจ๋าเนี่ยเดินมาไม่ถึงห้านาทีก็จะเป็นถนนทางหลวงใหญ่ หลบหนีป้ายรถเขานะคะ เดี๋ยวผิดกฎหมาย <laughs> เนาะ ก็ สิ่งที่จะอำนวยความสะดวกและอิสระของชีวิต ก็คือ การขับรถได้นะคะ ยิ่งมีลูกอ่อนเนาะ ยามสามี อ่า ยิ่งมีลูกอ่อน หนึ่ง สอง ยิ่งมีสามี โอ้ย ดู <laughs> หัวเต็ม <laughs> หลุดหมดเลย สอง ยิ่งมีสามีที่มีอายุ การขับรถได้ก็เป็นการ support ผ่อนเบา สามี แล้วก็อิสระตัวเองจะไปไหนมาไหนก็เป็นอิสระนะคะ เนาะ อ่า มันต้องวัดที่ตัวเองด้วย จริงๆแล้วถามว่ามันยากไหม มันก็ยากอยู่ กว่าจะเรียนได้ลูกสาวนี่เสียเงินสองรอบนะคะ แต่ถ้าเราได้แล้วมันก็เป็นอิสระที่จะไปไหนมาไหน
ไม่รอบแรกไม่อยากทำ
รอบแรกไม่อยากทำแต่เสียเงินฟรี นะ
อันนั้นโดนบังคับ
เออ รอบแรกคิดว่ามีผัวจะบริการดี ใช่ไหม
น่ะแวกมาบอก
เอาอีกแล้ว <laughs> ก็อยากพาพูดอ่ะ <laughs> แวก ลูกสาวบอกหนาวแวกมาหาอีกอ่ะ เออ <laughs> นั่นเนี่ยถึงบอกว่านี่เปรียบเทียบนะ ใครเขาจะไปคิดยามรักกันแม่บอกเนี่ย แม่บอกเนี่ย อย่าพูดล่วงหน้าได้ไหมอ่ะ มันจะเป็นดำปากแต่ไม่ได้คิดถึงตัวเองนะว่าชีวิตตัวเองอ่ะทำกันยังไงนะคะสำหรับคู่เขา อันนี้ก็เป็นข้อหนึ่งพูดได้ว่า สาวๆ เนาะ ที่พูดคุยกับยายจ๋าที่อยู่นอกเขต ที่ไม่ได้อยู่ในเมือง แล้วก็ไม่สะดวกการรถเมล์ต้องขึ้นหลายๆต่อนะคะ การขับรถได้นี่แหละคืออีก อ่า หลักค้ำประกันอีกข้อหนึ่ง
แม่ไปดิ
สำหรับตัวเองไปทำไมมีโชเฟอร์ฟรีอยู่อะ โอ้ฟรีอะไรเนี่ยโชเฟอร์แพง <laughs> อย่าให้ออกนอกเรื่องดิ
ยังไม่ทันได้ ยังไม่ทันได้ขอเลยนะวัน
<laughs> อย่า อย่าให้ออกนอกเรื่องดิ เออเล่ เออ นะคะ พี่น้องขา <laughs> จะคุยเป็นเรื่องเป็นราวแล้วชอบแย่ถ้าเขาบ่นแล้วก็ว่าเขาบ่นบ่นออกหน้าจอทุกรอบเลย
ไปนู่นไงกับรถแม่รถ
ฮะ ป้าหมี ป้าหมีกับป้า
รถลิมูซีน
ป้าโมนาบอกว่าขึ้นรถกับลูกทีไรบ่นทุกที เห็นไหมมันแย่ให้บ่นอ่ะ <laughs> เนาะก็เป็นกำลังใจนะคะสาวๆทุกอย่างเรียนรู้ได้เนาะให้คิดซะว่าอ่าทำยังไงจะเป็นหลักให้กับตัวเองถ้าเรามีลูกนะคะคำความผิดพลาดชีวิตหรือว่าเราบอกว่าเออเนาะฉันเลือกผิดมันมันเลือกมาแล้วคำว่าผิดแต่เราต้องเข้มแข็งวันนี้ยิ่งน้องๆที่มีลูกอ่อนเนาะแล้วอยู่นอกเมืองนะคะแล้วก็อยู่ในช่วงระหว่างยังไม่ได้ทำงานเนี่ยตรงเนี้ยเป็นโอกาสเลยนะประตูช่องทางที่ว่าให้เราได้เข้มแข็งอ่าหนึ่งคือการเรียนตั้งใจเรียนเพื่อจะได้วีซ่าวีซ่านะต่อวีซ่าที่จะอยู่ได้ในต่างประเทศเนาะสองการขับรถขับลานะคะเป็นหัวใจสำคัญอันนี้สอนสอนน้องๆนะคะไม่สอนตัวเองแล้วเพราะตัวเองมีรถสองคันแล้วนะคะ <laughs> รถลูกสาวกับรถสามีแล้วก็รถเมล์นะคะเนาะ <laughs> อืมก็คิดเอาเขาเรียกว่าคิดเอาระหว่างตัวเองว่าช่วงเนี้ยเราจะต้องการอ่าความมั่นคงให้ตัวเองยังไงแล้วก็หาความสะดวกสบายให้กับตัวเองยังไงในต่างแดนนะคะเนาะก็ขอบคุณที่มาพูดคุยกับยายจ๋าขอบคุณนะคะที่ให้เรื่องราวมาพูดอ่าแล้วก็ขอบคุณที่พูดคำว่าท้อๆอยู่นะเหนื่อยอยู่นะพอได้ฟังวิดีโอยายจ๋าก็มีแรงสู้ฮึดต่อสู้ค่ะชีวิตเราเกิดขึ้นมาแล้วเนาะอ่า
แม่ไหมนี่
ไม่แวะโอ้ยออกนอกเรื่องอีกแล้ว <laughs> ดูมันขวดดิอ่าอันนี้ก็ต้องสู้เหมือนกันนะคะช่วยคอยแต่จะไถแม่อยู่เรื่อยเลย <laughs> ลูกสาวเดียวลูกสาวเดียวพี่น้องเอ้ยยังคงมองเห็นเป้าหมายยังตุ้มตุ้มต่อมต่อนอยู่เลยเออแต่เขาก็ยังสู้อยู่นะคะอนาคตข้างหน้าใจเราก็อยากวาดฝันที่พยายามลากพยายามดึงแต่ยังไม่เข้าอ่าเส้นชัยนะคะอืมแต่เขาก็ยืนหยัดอยู่ได้ด้วยตัวเองเนาะสู้ด้วยตัวเองนะคะเป็นลูกแม่ต้องเก่ง <laughs> เนาะไม่ใช่ว่าไม่เก่งหรอกอืมไม่ใช่ว่าจะเก่งหรอกบอกดิแต่มันต้องสู้ใช่ไหมอ่าเลือกเองอ่ะ
ปิดยาวเลยไอติมเนี่ย
อ่า ไอติมอ่ะเอาหน้าหนาวไงเออปีที่แล้วหนาวทั้งหนาวเขาก็ยังขายเนาะเปิดเออฮะ
เขาจำชื่อ
สงสัย
นานแล้วนะ
นะ
สามสองสามเดือนแล้ว
เอออากาศวันนี้ครึ้มๆหนาวๆนะคะเนาะอากาศหนาวดูบรรยากาศกันอ่านั่งรถกับผัวทำวิดีโอก็ยังว่าไปชิวๆพอนั่งรถกับลูกทีไรมันคอยให้ออกนอกเส้นเสร็จแล้วยายจ๋าหลุดหาคำว่าบ่เจอพี่น้องเอ้ย <laughs> จะคอยให้บ่นอยู่เรื่อยเออนี่แหละเขาเรียกว่าเบื่อเบื่ออยากอยากนะคะบ่นแล้วก็เอออารมณ์ฉูดฉีดดีพี่น้องเอ้ย ชีวิตครอบครัวนะคะ เป้าหมายความฝันของทุกๆคนมันแตกต่างนะคะ อย่างเนี้ยจะวาดเส้นทางให้เขาเดินยังไง เขาก็อยากเดินชีวิตของเขา ถึงแม้แม่พูดจะผิด อืม แต่นางก็ยังลุยหน้านะคะ สุดท้ายแล้วเขาก็ต้องแก้ปัญหาของเขาเองเนาะ ชีวิตใครชีวิตมันเลี้ยงลูกเลี้ยงได้แต่ตัวนะคะ อืม เลี้ยงได้แต่ตัวขอแต่ตังแม่
กระเป๋าอยู่กับแม่
<laughs> เออ พอมีแฟนแล้วห่วงแต่แฟนไม่เคยห่วงแม่เลยนะฮะ <chuckles> เอาข้ออ้างรู้ไหมทำไมใช้ไปบ่อยจังหาหมอเขาบอก ไปบ่อยจังหาหมอก่อนถึงเวลาแล้วไงนี่ยังไม่ทันแก่เลยนะบ่นแล้วนะลูกสาวนะ <chuckles> แก่แล้วเอาแม่ไปไว้โรงบ้านพักคนชราไหม
ไปที่อื่นนะไม่ต้องมาอยู่ตรงที่มิวทำงาน
อ้าวแล้วยูจะจ่ายไหมถ้าเงินเดือนแม่ไม่พอ
ไม่
อ่ะไม่ไม่ได้เขาก็ต้องสาวหานะว่าลูก อย่าลืมว่ากฎหมาย
รู้ไหมว่ามันแพงอ่ะ
เออ
บ้านพักคนชรา
คนหนึ่งเท่าไหร่
พันสองพันน่ะเดี๋ยวนี้มันขึ้นยิ่งตอนที่เขาก่อสร้างนะขึ้นเอาขึ้นเอาราคา
นน ตึกใหม่อะไรอย่างนั้นน่ะเหรออือฮะ
ตอนนี้ที่ทำงานกำลังก่อสร้าง
ใช่ไหม
คนแก่มาบ่นยามันแพงขึ้นนะ
อ่าไม่ได้อยู่ฟรีนะคะอ่ะเราแบ่งไอ้บ้านพักคนชรานี่เป็นบ้านพักแบบแบบของหลวงอะมีไหมถูกๆอะ
ก็บางบางคนก็โอเซโอเซมเบช่วย
อ่าอ่ามันเป็นส่วนเข้าช่วยเหลือ
มันก็คือจ่ายเต็มนั่นแหละแต่คือเราเอยเราแค่จ่ายแบบราคาที่เขา
เหลือจากอู้สเวช่วยอ่า
ยา ก็เหมือนที่บ้านเช่าที่เขาจะช่วย
อ่าอ่าอ่าเหมือนบ้านบ้านพักของหลวงเนี่ยสำหรับที่ว่าเกิดเรื่องราวเขา
บ้านพักอาจจะแบบว่าเจ็ดร้อยเราจ่ายแค่สองร้อยอะไรเงี้ยที่เหลือก็
ราคา เออเราจ่าย
โอ เอ เอ็ม วี
โอสเวจ่ายอ่าโอเคนึกว่าแบบ
แต่ว่ามักจะมีพวกนั้นมักจะมีเงิน
อืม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 คนแก่มักจะมีเงินแล้วคนแก่ที่ประเภทอ่าประเภทที่ว่าลูกเนาะที่นี่เข้าใจฝรั่งนะคะอ่าฝรั่งเขาเอาพอมีครอบครัวเขาก็ต้องดูแลครอบครัวเขาเนาะแล้วการเอาไปไว้ตรงนั้นในมุมมองของลูกๆไม่ได้เอาพ่อแม่ไปทิ้งนะก็คืออ่ายังดีกว่ามีคนดูแลแต่จริงๆค่าใช้จ่ายสูงการดูแล
คนแก่นะ แต่เขาก็มา ก็ต้องเข้าใจเพราะว่าเหมือนประมาณว่าแม่อายุเก้าสิบแล้วอ่ะลูกก็อายุเท่าไหร่แล้วล่ะ
อือฮึ
หกสิบเจ็ดสิบก็เอาตัวเองยังไม่รอดแล้ว
อ่า
ก็ประมาณนั้นแบบว่าเราเขามาหาเราเขาซื้อของให้เราอยู่เขาซื้อของให้แกอยู่
อือฮึ อือฮึ
แต่คือเขาเออเอาไปไว้ที่บ้านไม่ได้
อือฮึเพราะมัน
เพราะว่าตัวเองยังเอาไม่รอดประมาณนั้นอะ
อ่าเออถ้าคิดอย่างนั้นก็ยังโอเคอยู่นะ
แต่ความรู้สึกเนี่ยบางคนอ่ะเนาะคนแก่แบบก็สมองแกก็ไม่ค่อยดีอะไรประมาณเขาจำไม่ได้ไงแล้วก็ประมาณแบบเออเขาลูกอะฉันลูกฉันมาทิ้งอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเออสมัยก่อนฉันก็ยังดูแม่ฉันได้เลยอะไรอย่างงี้แต่มันเปรียบเทียบกันไม่ได้ไง
อือฮึ อืมอืม อ่าคนแก่โอดควรเหมือนกันเหรอ
อืม
โอ
ก็แก่แล้วคือแบบเหมือนอยากคิดถึงบ้านอยากกลับไปอยู่กับกับลูกทำไมฉันเลี้ยงแม่ฉันได้ทำไมลูกฉันเลี้ยงฉันไม่ได้อะไรประมาณเนี้ยก็มีแต่บางคนก็เข้าใจแบบว่าเอออยู่แบบไม่มีครอบครัวแล้วก็เข้าใจว่าต้องอยู่งั้นไง
้ย โอ้ อือหืออือหืออ๋อมีอดควรด้วยมีคนแก่อดควรด้วย
เนี่
อืม
มันก็ต้องมันก็ทุกคนช่วงแรกๆแต่พออยู่ไปก็เออโอเคเขาก็ปรับตัวได้แต่บางคนก็แบบ
อือ ๆ ๆ
เหมือนเป็นอัลไซเมอร์อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็จะจำแบบว่า ทำไมฉันมาอยู่ที่นี่ทำไมฉันไม่กลับบ้าน
หลงลืม
ประมาณว่าตอนนี้ฉันต้องกลับบ้านแล้วนะลูกฉันหิวข้าวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มี
เออ ๆไป อะฮะ
แบบนั้นก็มี
เหมือนไปจำเก่า ๆ อะไรอย่างงั้นเหรอ?
เหมือนย่าน่ะ
เออ ๆ เหมือนไปกำวิ่งตามไอ้มิว "มิวเอ๊ย กินข้าวเด้อ อย่าห่วงเล่นต้นไม้ อยู่" <chuckles> ไปจำเวลามีความสุขหรือเปล่า?
ประมาณนั้นบอกว่าลูกฉันผัวฉันต้องกินข้าวอะไรอย่างเงี้ย
เป็นอย่างงั้นใช่ไหม? อือฮึ
ฉันต้องกลับบ้านฉันจะอยู่ที่นี่ไม่ได้บอกเธอต้องอยู่ที่นี่นะเธอบอกเธอต้องอยู่ที่นี่นะคุณหมอคุณหมอบอกเอออย่าบังกระจก
อา ๆ เนาะ
บังกระจก
อา คุยลูกสาวพูดเรื่องแก่แล้วจะเลี้ยงแม่ไหมนะ เออ
ก็ต้องดูสภาพตัวเองก่อน
อา เขาต้องดูสภาพ
ไม่ใช่ว่าเราเอาเอาไปทิ้งหรืออะไร
อือฮึ อืม ต้องถามว่ามีเงินเสริมให้แม่มากพอไหม เลี้ยงเองคุ้มค่า ค่าเงินแม่ยังเหลือได้กินได้อยาก เออ เนาะ อันนี้คือวัดการต่างแดนเนาะ ก็แล้วแต่มันจะเป็นไปเด้อพี่น้องเอ๊ย ยังบ่เฒ่าเหี่ยอย่าสู่ไปคิดหลายนะคะ
มันก็คือบ้านหลังหนึ่งมันไม่ใช่ว่าเออจะเอาไปทิ้งอะไรที่ไหนื
อเออ อ ม เนาะ
เราก็อธิบายบางคนก็ไม่เข้าใจเราก็เล่นตามน้ำของเขาไป
อา
บางครั้งก็เออแบบว่าเอออ้างหมออะไรไป
เขา อา
ประมาณนั้น
แล้วเคยโวยวายด่าหนูไหม คนแก่?
อย่างนะจะหงุดหงิดหน่อยแต่ว่าเออคนแก่นั่นแหละก็เข้าใจก็ขี้หงุดหงิดนะเนาะก็หงุดหงิดแต่ไม่เคยด่าหรอก
อืม ๆ
ด่ามาสิ
เลี้ยงคนอื่น ดูแลคนอื่นทนได้ แต่ไปเจอแม่บ่นหน่อยเดียวมันฮึด ๆ ฮัด ๆ ปึ้ง ๆ ปัง ๆ
เออถ้าบาบ่นมิวก็ไม่ช่วยแค่นั้นก็วาง
อา
ดูมาเสร็จแล้ว
อาบอกอย่างงั้น
ทำเองเลยแล้วแกก็จะนิ่ง
อา กลัวไม่ช่วย
ต้อง ไม้ตายงัดไม้ตาย
อาต้องมีมุม
ก็ไม่ใช่กับทุกคนนะนะก็ต้องดูด้วย
ต้องดูแบบผู้เฒ่างี่เง่าใช่ไหม
อย่า
อา คุยกับลูกสาวในรถนะคะพี่น้องขา ใกล้จะถึงแล้วเนาะ อ้อ
เพราะบางคนมันแบบว่าเออเขาเรียกอะไร profiteeren อะ
อือ ๆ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  อา เห็นเราเหมือนคล้าย
ภาษาไทยเขาเรียก
ๆ เราเป็นคนใช้
เออแบบว่าฉันอีเป็นฉันก็บอกฉันไม่ใช่คนใช้นะฉันมา
อือฮึ ฉันเป็นนายเธอนะอือฮึ
เออ jouw verzorger
อือฮึ
มาดูแลเธอไม่ใช่มาเป็นทาสเธอนะฉันบอก
อือๆ ๆ ๆ ๆ
ถ้าเธอเออถ้าเธอไม่โอเคกับสิ่งที่เธอก็ทำเองก็บอกไป
อือๆ
ทำเองได้ทำเลยยิ่งดี
ๆ ๆ ๆ
<laughs> บอก
อือ ๆ ๆ
สิ่งที่ทำได้ก็ต้องทำเองก็บอกไป
ได้ออกกำลังกายไปด้วย
แล้วทีนี้ก็แบบยาก็ฉันมานี่ฉันก็จ่ายเงินนะอะไรนั่นนี่
เออ
ยาก็จ่ายเงินแต่เธอมาทำอย่างนี้กับฉันมันก็ไม่โอเคไงก็บอก
อา อา มี มี มีอาการแบบนี้เหมือนกัน
มันก็ต้องเถียงบางทีเราก็เหนื่อยเป็นนะคนน่ะเนาะ
อือฮึ
เราก็ไม่ใช่ว่าจะต้องมายิ้มยี่สิบสี่ชั่วโมง
เราไม่ได้ดูแลคนเดียวต้องบอกงั้น อือฮึ
เออ
วันหนึ่งกี่คนดูแลคนแก่
ก็ทั้งบ้านก็สามสิบสองอยู่นะในในอัปเดตมันมีสามสิบสองคนแต่ตอนนี้ขาดสองเพราะว่าตายไปแล้วไง
อา แล้วอย่างย อย่างทำงานเป็นผู้ช่วยพยาบาลเนี่ย สมมุติเนาะ พี่ ๆ เขาอายุ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ปี เอ่อ สามสิบ ปีเนี่ย ถ้าเกิดเขาอยากไปทำเนี่ย เขาต้องไปเรียน เอ็กซ์ตร้า เพิ่มได้ไหม ไหม
Ja,
กี่ปี?
volwassen onderwijs เออถ้า zorg น่าจะสี่ปีถ้าเฟอเออ verpleging น่าจะสองปีแต่มันเห็นว่าเขาจะเปลี่ยนกฎ เขาจะเปลี่ยนกฎอะไรของเขาไม่รู้ว่าต้องเรียนเออเพิ่มอีกปีนึงอะไรไม่รู้ต้องดู
อือฮึ อืมอืมอืม สายอาชีพสองปีป่ะ
หัวหน้าสั่งบอกทำไมเธอไม่ไปเรียน verpleging ไม่ <laughs> ฉันไม่เรียน
เออถ้ามีเวลาเพิ่มไม่ได้เหรอเรียนนี้ได้เงินไม่ใช่เหรอ
ไม่ ได้เงินแล้วก็ verpleeg ก็ได้เงินขึ้นอีกเงินเดือนขึ้นอีกแต่คือแบบว่า มันยังไม่พร้อม
เออพอดีแก่กันพอดีมันขี้ค้านอยู่นั้นแทนที่จะต่อยอด
ไม่มัน เขาเรียกไงมันต้อง ดูแลทุกอย่างไงทั้งหมอทั้งเอกสารทั้งทุกอย่างไง แล้วคือแบบไม่เก่งเอกสารไง
อ่ามันก็ฝึกทุกวันเพื่อพัฒนาเพิ่มตัวเอง เออ
ยังไม่พร้อม
อย่าหยุดความ
แต่ว่าขอไอ้นี่ละโฟลเตส
ก้าวหน้าตัวเอง แปลว่าอือฮึดีแล้วนั่นแหละสำหรับยามเฒ่าแก่
โฟลเตส
ป่วยเราก็ได้เต็ม
แต่ว่า เออบอสยังไม่อนุมัติ
อืมตอนเขาขอมาไม่เอาสมควรตอนนี้ขอเขา
เออ เขาไม่ได้ขอมา
อือฮึ โอเค
เขาขอไปแล้วแล้วเขาบอกว่านี้ราคานี้ไม่ได้
อือฮึ
แล้วพอตอนนี้เราเออเขาต้องการคน voltijd ไง บอก
อือฮึนั่นแหละดี
ก็เล่นตัวอีกแหละบอกเดี๋ยวจะไม่ทำเลยนะ
เออดีกว่าดียามเกษียณ
แล้วหัวหน้าบอกไล่หัวหน้าบอก ไล่ไปเรียนไปเรียน verpleging ไม่
อืม จริงๆเรื่องเรียนสมมติเรียนสับสองวันทำงานสามวันก็ดีนะได้เงินด้วย มันก็ได้อนาคตตัวเองด้วยให้คิดให้ดีลูก นะถ้าว่าพัฒนาได้เพราะตัวเองต่อยอด
เรียนนะเรียนได้แต่คือมัน เอ่อ verantwoordelijk อะมันใหญ่ไง
มันก็ใหญ่นั่นแหละมันก็ฝึกไงเพราะว่าเราอยู่เราฝึกไปเรื่อยๆก็พัฒนาตัวเองได้ขยับเงินเดือนลูก อืมอีกหน่อยขยับไปเป็นหัวหน้างานอะไรเงี้ย
มันยังไม่พร้อมเข้าใจไหมคะไอ้แบบ
โอ้ยถ้าว่าเรื่องพร้อมนี่มันยาก มันบ่พร้อมหรอกมันขี้ค้าน อุ้
ถ้าเป็นแม่แม่ต้อง verantwoordelijk ทุกอย่าง
ย
แม่ทำได้ไหมถ้าเกิดอะไรขึ้นมิ้วผิดนะ
รู้มันก็ต้อง
มันก็ต้องค่อยๆไปค่อยๆไปตอนนี้ยังไม่
อ่า
มุดทำงานตรงนั้นแค่สองปี ให้มุดแบบว่าเออเรียนรู้อีกต่อได้ไหม
เอา เอาเรียนรู้ไปด้วยก็เรียนไปด้วยเดี๋ยวมันจะสายอะลูก
เพราะตอนนี้เออ หัวหน้าก็ แอบแอบสอน <laughs> อยู่
อ่า โอเคตั้งใจเรียนเอาพัฒนา
แต่คือแบบว่าก็ไม่ทำเกินเกินมากไปกว่านั้นนะเพราะว่าเขาไม่จ่ายไง
เนี่ย อย่ายอมเหนื่อยเพื่อเอาความรู้นะคะวันข้างหน้าเราไม่แน่อายุเรายังน้อยเรามีโอกาสพัฒนาลูกอือฮึ
ก็คือถ้าเขาสอนอะไรมุกก็เอาหมดแต่ว่าคือแบบเหมือนคนอื่นพวกโซดเขาบอกอย่าเธออย่าไปทำนะเพราะเธอไม่ได้เงินอะไรอย่างงี้บอกฉันก็แค่เรียนแต่ฉันไม่ทำฉันเรียนอะเรียน
อ่าฮะ อ่า อืม
ถ้าถ้าแอลก็สอนมา
อือฮึ
ฉันรับ
โอเคนะคะมาถึงแล้วพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้นะคะบอกลูกสาวพัฒนาตัวเองเนาะทุกอย่างไม่มีเรื่องง่ายแต่มันก็ไม่ยากเกินความสามารถถ้าใจจะเอาสู้ๆเด้อลูกสาวเอ้ยเนาะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
แค่นี้ก็เหนื่อยละ
แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วพะนะโอ
แค่ส่งแม่
้
แค่ส่งแม่ก็เหนื่อยละ
ย เออวันนึงแหละมึงไม่มีแม่จะเหงา ไม่มีคนบ่น